สวัสดีวันจันทร์นะคะเด็กๆ กลับมาพบกับครูปู คุณครูจิราพรวรรณสมพร คุณครูประจำชั้นอนุบาล 2 ในสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้หน่วยพลังงานรอบตัวค่ะ ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เป็นสิ่งจำเป็นที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้าค่ะ มาช่วยในการทำงานนะคะ เราต้องเรียนรู้การใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด และใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าและปลอดภัยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เด็กๆจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต เช่น ตู้เย็น พัดลม คอมพิวเตอร์ เครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ เป็นต้นค่ะ ครูปูมีเพลงน้ำและไฟมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ 1 2 3 ไปฟังกันเลยค่ะ
เด็กๆจ้าเรามาช่วยกันใช้น้ำกับไฟให้อย่างประหยัด ใช้ไฟให้รู้คุณค่าประหยัดน้ำประปาใช้อย่างพอดี หนูหนูจงจำเอาไว้ น้ำกับไฟนั้นประโยชน์มากมี เลิกใช้ต้องปิดทันทีถ้ายังได้อย่างนี้เป็นเด็กดีนะเธอ เด็กๆจ้าเรามาช่วยกันใช้น้ำกับไฟให้อย่างประหยัด ใช้ไฟให้รู้คุณค่าประหยัดน้ำประปาใช้อย่างพอดี หนูหนูจงจำเอาไว้ น้ำกับไฟนั้นประโยชน์มากมี เลิกใช้ต้องปิดทันทีถ้ายังได้อย่างนี้เป็นเด็กดีนะเธอ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ กิจกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราอยู่ในหน้าที่ 15 นะคะเด็กๆ สนทนาจากภาพ เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมของภาพ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วระบายสีนะคะ ภาพแรก เครื่องปรับอากาศ ภาพที่ 2 นาฬิกาปลุก ภาพที่ 3 ไฟฉาย ภาพที่ 4 หม้อหุงข้าว ภาพที่ 5 โทรทัศน์ ภาพที่ 6 เครื่องคิดเลข ภาพที่ 7 โซฟา ภาพที่ 8 กระติกน้ำร้อน ภาพที่ 9 โคมไฟ และภาพที่ 10 ไมโครเวฟค่ะ เด็กๆ จะต้องนับจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วเขียนตัวเลขตามจำนวนที่ได้นับลงในช่องว่าง อยู่ตรงด้านขวามือนะคะเด็กๆ เด็กๆของครูปูต้องนับจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดีๆ อย่างละเอียดนะคะ จากกิจกรรมวันนี้เด็กๆ ได้ความรู้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครูปูได้ให้ความรู้ไป และได้สนุกกับเพลงที่บอกวิธีการสอนประหยัดการใช้ไฟและน้ำ เด็กๆได้ความรู้อย่างจุใจไปแล้ว แล้วมาพบกับครูปูสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำลาด้วยเป็นภาษาจีน ใจเจีย บ๊ายบายค่ะ
บ้าน Samana มองการไกลในโลกกว้าง สร้างหนทางพัฒนาการศึกษา ให้เด็กมี